ห่างๆไปนะคะ ในเมื่อจับต้องตัวไม่ได้แถมมาทำให้เรามีบาดแผลนะคะ เราก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยอยากจะไปคุกคีกับมันมากแล้ว เพราะว่า มันน่าจะเป็นแมวดุนะคะ แมวตัวนั้น เพิ่งไปตลาดปากน้ำ อ๋อ เจ๊หงนี่ไม่แน่ใจว่าแกกลับจากพะเยายังนะคะ เพราะว่าเจ๊หงนี่แกไปพะเยามาได้หลายวันแล้วนะคะ ล่าสุดที่มายเข้าไปในช่องไลฟ์สดเจ๊หงเมื่อเมื่อวานซืนนะคะ แกยังอยู่พะเยา แต่ว่าวันนี้นะคะมายไม่ได้เข้าไปก็เลยไม่ทราบว่าแกอยู่พะเยาหรือแกกลับมาปากน้ำแล้วนะคะ จริงๆเราก็อยู่ไม่ไกลกันนะคะ คุณนุ้ยเหมือนกันนะคะ คุณนุ้ยพาลุยนั่นก็อยู่ แถวบางปูนะคะ คุณนุ้ยพาลุยอยู่แถวบางปู หน้าตาน่ารักนะคะ <laughs> ชื่อแกงส้ม <laughs> มันตัวสีส้มค่ะ มันตัวสีส้ม ถ้ายังไงเนี่ยคุณแพ้ใจเข้าไปดูในคลิป short ก็ได้นะคะ ในคลิป short ของไมค์นะคะ ไมค์ล่าไมค์จะลงคลิป short เจ้าแกงส้มไว้อยู่นะคะ มันจะดื้อมาก มันดื้อ มันเป็นแมวหนุ่มค่ะ พอถึงเวลาที่เขาติดสาว เขาก็จะไม่กลับมาบ้านนะ แต่พอเขากลับมาทีเนี่ย เขาจะแบบตัวเนื้อตัวมอมแมม แล้วก็ตามหัวตามใบหูเนี่ย จะมีรอยกัด มีรอยถลอกมานะคะ เหมือนกับว่าตัวผู้มันแย่งตัวเมียกันน่ะ หลังๆมานี่ตั้งแต่ดุเขาเรื่องที่เขามาทำให้เราเลือดออกเนี่ย เขาก็เลยไม่ค่อยมาเลยนะคะ ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนละ เวลาเราออกจากบ้านก็พยายามมองเขานะคะ ขนมแมวเราก็จะเอาไว้นอกบ้านนอกรั้วนะครับ ถ้าเกิดเห็นเขาเมื่อไหร่เราก็จะได้ฉีกขนมให้เขากิน เป็นขนมแมว เอออาจจะใช่นะคุณตีปุนแต่ทีนี้ว่าเขาจะจำเราไม่ได้เลยเหรอ เราให้อาหารเขาบ่อยนะ บางครั้งนะคะ เวลามายจะออกจากบ้านอย่างเงี้ย เขามานอนรออยู่หน้าประตูรั้วเลยนะ เขาต้องจำได้สิว่าเราเคยให้อาหารเขา แต่พอเวลาเราเราเดินออกไปเนี่ย เขาเห็นเราแทนที่เขาจะแบบว่าโอเคกับเราเขากลับว่ามาเกาะขาเราแน่นเลย ด้วยความที่เขากลัว คือถ้าเกิด มายก็อยากจะคิดในแง่ดีนะคะ เหมือนกับเหมือนเด็กอ่ะ เหมือนเด็กเวลาผู้ใหญ่จะไปไหนแล้วขอตามไปด้วยอย่างเงี้ย ก็จะมาเกาะขาเราไว้ไม่ไม่ไม่ให้เราไป ทีนี้ด้วยความที่เล็บเขาเนี่ยมันคมนะคะ มันก็เลยมาจิกโดนเนื้อเรา เราก็เลยเป็นเลือดนะคะ เป็นเลือดเป็นแผลซิบๆ แล้วเราก็เจ็บมาเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าแมวอ่ะมันฉีดบาดทะยักหรือเปล่านะคะ ก็กลัวเหมือนกัน <laughs> ใกล้เกลือกินด่างค่ะ ไม่ค่อยเจอกันนะคะ ก็มี ก็มีหลายครั้งนะคะกับเจ๊หง เจ๊หงก็บอกว่า เนี่ยวันที่หนึ่งวันที่สองของทุกเดือนเนี่ย มันมีตลาดนัดคนเดินให้ข้ามเรือมานะคะ ข้ามเรือข้ามฝั่งมาปากน้ำมาหาเจ๊หง มายก็ไม่ มายก็ไม่อยากรับปากนะคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย มายอยู่พระสมุทรเจดีย์เวลามายจะไปซื้อของเนี่ย จะไม่ค่อยข้ามฝั่งไปปากน้ำนะคะ จะไปทางโซนในกรุงเทพมากกว่า อย่างบางปะกอก อย่างแถวพระรามสาม พระรามสอง คือจะไปโซนนั้นมากกว่า แล้วแถวบ้านมายเนี่ย มันอยู่ เอ่อ พระสมุทรเจดีย์อยู่ใกล้กับแหลมฟ้าผ่านะคะ เคยได้ยิน เคยได้ยิน เอ่อ แหลมฟ้าผ่าไหมคุณแพ้ใจ แถวนั้นมันจะมีอาหารทะเลนะคะ มาขึ้นเยอะเลย เพราะว่าชาวบ้านแถบแหลมฟ้าผ่าเนี่ย เขามีอาชีพในการทำประมงนะคะ แล้วก็จะมีแพเล็กๆ มีเรือลำเล็กๆออกหาปลานะคะ ก็จะได้ทั้งหอยแมงภู่มา หอยแครง มีทั้งปลา มีทั้งปลาหมึก มีทั้งกุ้งมานะคะ เพราะฉะนั้นมายก็เลยไม่จำเป็นต้องข้ามไปฝั่งปากน้ำไปซื้อแถวนั้นนะคะ ซื้อแถวบ้านมายก็ได้ของสดของถูกเหมือนกัน เลยไม่ค่อยมีโอกาสไปหาเจ๊หงฝั่งนั้นนะคะ ไม่ เรียกว่าไม่ค่อยมีหรอก ไม่มีเลยแหละ ไม่ได้ไปหาแกเลยนะคะ แหลมฟ้าผ่า คุณแพ้ใจเข้าในอินเทอร์เน็ตนะคะ เข้าไป search ดูคำว่าตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะคะ หรือเข้าไปพิมพ์คำว่าวัดแหลมก็ได้ วัดแหลมพระสมุทรเจดีย์นะคะ ก็จะขึ้นมาหมดเลยนะคะ ขึ้นมาหมด บ้านไม้ก็จะอยู่ซอยหมอบางนะคะ อยู่ใกล้ๆกับซอยวัดแหลมนะคะ แพ้